สวัสดีครับผม เลาะหามิ้มมือเก่าครับ พอแล้วครับผมห้างหนึ่ง นั่นนะผม นี่ครับผมปลายนิ้วเลยครับ ห้างที่ใหญ่เต๋อครับผม พ่อไปอยู่ครับห้างหนึ่งครับผมยุคซื้อกอไผ่นะครับ ตามเอาหยาครับผมบ่ได้เอาครับ เดี๋ยวห้างเหนียวผม จุเป็นแปลนเลยครับก็ไม่ครับผม ไปครับผมลุยเลยครับ ขึ้นกกไม้แล้วครับผมนี่ครับผมห้างนะครับ หัวน้ำหวานสดจุกุ้มครับผม โอ้หัวสีมีน้ำครับผม ไปครับผมลุยเลยครับ จุดครบแป๊บนึงครับผม ครบจุดจินยาครับผมล้มแห้งโคตร ไปครับผมลุยเลยครับ ห้างเริ่มแก่แล้วครับผมเริ่มแดงๆแล้ว น้ำที่เป็นข้างในครับผม นี่ครับผมเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับ ไปครับผม ทำเวลาครับผมตัดเลยครับ เชิงล่างแล้วครับผมถอด3-4 รอบแล้วครับ หลุดมือผมไม่ได้จับไปครับผม ไปครับผมไปดูหนูล่างครับผม เงี้ยลงไปแล้วครับ ครับผม นี่ติดงานใหม่เยอะ น้ำเริ่มถอดหมดแล้วครับผม น้ำบ่มีเลยครับ มีนิดเดียวผม เริ่มถอดหมดแล้วครับ นี่ครับผม ตัวนะผมพอได้กินครับผม แม่บินเต็มเลยครับ คุณนะผม ไปครับผม ลุ้นมาห้างไหมครับ พออีกแล้วครับผมห้างหนึ่งห้างมาไงครับผม พอกินได้อยู่ครับ นี่ครับผม ไปครับผมลุยเลยครับ ไปครับผมลุยเลยครับ มาพออีกห้างหนึ่งครับผมบ่หัวแมนบ่ครับแต่คืออยู่ครับผม นะครับผมมีต้นดำๆอยู่ ขี่รถมาพอพอดีครับผม เดี๋ยวย่างเอาไปเบิ้งเลยครับ แมนอยู่ครับผม เหมือนยังเพิ่งสร้างไหมครับผม นั่นนะผม ยังเพิ่งสร้างไหมเนี่ยครับ บนเป็นรูปร่างครับผม ห้างบนเป็นหูปอยู่ครับ มันเป็นยังก่อเนี่ยครับผมเดี๋ยวลองรถ ล้มควันครับผม ไปครับผม รถมึงเนี่ยครับ มีอย่างไว้ครับผม เหมือนผึ้งก่อผม เนี่ยบ่เห็นอย่างนี้ครับ ด่างก็บ่เห็นครับผม เขย่าครับ ผึ้งกออีหลีครับผม น้ำหวานก็บ่มีเลยครับ ผึ้งมาก่อครับผม ไปครับผม หารุ่นมึง ข้างในครับผม ตัวบินเต็มแล้วมั้งหันเนี่ยครับ นี่ครับผม เขย่ามั้งหันเนี่ยครับ ดอกม่วงก็อยู่ใกล้ๆอยู่ครับนี่ มิ้มหนานี่บ่เห็นหั่งบ่ครับ หรือผึ้งง่ายมากผม ไปพี่น้อง เลาะหาพวกนี้ครับ สวัสดีครับผม ขี่เลาะมาจนเมื่อยแล้วครับผม พ้ออยู่สามฮังครับผม ได้อยู่ฮังเดียวผม นี่ครับผม น้ำบ่ค่อยหลายครับผม กับตัวอ่อน นี่ครับผม ฮังเริ่มแก่แล้วครับ ขี่เลาะมาหาเบิ่งโดนเติบแล้วครับผม ว่าสิกลับเลยครับผม ประมาณบ่าย 2 แล้วครับผม ว่าสิไปหาใส่เบ็ดครับผม รอลุ้นมึงเลยครับผม EP หน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับผม ช่องพรานเบนซ์ พาตะลอนครับผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่ครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ